สวัสดีครับผมไฮด์ ศรุญสธร ธนวัชรวัฒน์นะครับ
สรุปมุมอิ่มสุขประจำปี ภูมิใจสุดๆ สุขใจสุดๆ มุมท้าทายสุดๆ
ในปีนี้นะครับผมว่าท้าทายหลายด้านดีกว่าพี่ปอครับ
ค่ะ
ชื่อที่เป็นมงคลกับการปลูกต้นไม้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับ เพราะ
กับเมนูที่มีชื่อว่า
เนื้อย่างซอสข้าวซอย
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
เย้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุข สร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ซึ่งในวันนี้พิเศษสุดๆ เพราะวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับแขกรับเชิญส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ กับพระเอกหนุ่มรูปหล่อที่มีผลงานหลากหลายมากๆ และเขาจะมาบอกมุมอิ่มสุขแบบสุดๆ ทุกแง่มุม ภูมิใจสุดๆ สุขสุดๆ ท้าทายสุดๆ ด้วยนะคะ ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
หนุ่มหล่อหน้าใสสไตล์โอปป้าไฮศรุญสธรที่เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นพิธีกรมากความสามารถ พร้อมทั้งยังเป็นหนึ่งในเจ้าของแฟรนไชส์ที่นำธุรกิจบะหมี่ของครอบครัวโกอินเตอร์ไปไกลถึงประเทศเกาหลี ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของหนุ่มไฮซะจริงๆเลยนะคะ
สวัสดีครับผมไฮด์ ศรุญสธร ธนวัชรวัฒน์นะครับ
นี่เลยครับเพื่อนๆครับนี่คือมุมอิ่มสุขของไฮครับเห็นข้างหลังของผมไหมฮะเป็นของเล่นของสะสมนะครับที่พี่ๆแฟนคลับแล้วก็ของผมเอง ร่วมกันซื้อนะฮะอยากจะบอกว่าข้างหลังผมเป็นหุ่นยนต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้เขาเรียกว่าหุ่นกันพลานะครับถามว่าทำไมต้องสะสมหุ่นกันพลาเยอะขนาดนี้ เพราะว่าสมัยผมเด็กๆเนี่ยชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะก็เลยพอตอนนี้โตแล้วมีกำลังแล้วก็เลยซื้อสะสมมาเป็นของของตัวเองนะฮะอยากจะบอกว่าการประกอบหุ่นกันพลาตัวหนึ่งนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงมากๆบางทีบางตัวนะครับหลายวันหลายสัปดาห์เลยก็ว่าได้ นี่ก็คือมุมอิ่มสุขของไฮมุมที่2ครับเพื่อนๆครับก็คือมุมต้นไม้นั่นเองทุกต้นนะครับผมซื้อมาเองบ้างปลูกเองบ้างนะครับล้อมรอบคือภูมิใจมากๆที่ผมปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ไม่ตายนะครับมันเป็นมุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราอยากหา activity ทำแบบง่ายๆอยู่ที่บ้านครับก็เลยแบบซื้อต้นไม้มาปลูกภูมิใจมากๆครับ เย้
แหมช่างเป็นหนุ่มที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อมจริงๆเลยนะคะหนุ่มไฮ
เรียกว่าเป็นมุมอิ่มสุขที่หลากหลายจริงๆนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องไฮศรุญสธร ธนวัชรวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เย
เย้้
ครับ
อีกทีค่ะอีกทีค่ะเย้
เย้
น้องไฮคะ
ครับผม
ทำไมมุมอิ่มสุขของคุณมันเยอะขนาดนั้นคะ
โอ้แน่นอนครับตลอดทั้งปีที่ผ่านมาผมมีแต่ความสุขครับแล้วก็มอบความสุขให้กับคนทุกคนด้วยครับ
โอ้โห อุ้ยแต่วันนี้เนี่ยเรามาเจอกันในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะก็อยากจะให้น้องไฮได้สรุปหน่อย
ครับ
สรุปมุมอิ่มสุขประจำปีเอาแบบเป็นมุมสุดๆทุกแง่มุมเลยนะคะ
สุดๆทุกแง่มุมเลยใช่ไหมครับได้เลยครับพี่ปอครับ
ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยฮะ
มุมแรกเอาเป็นมุมแบบภูมิใจสุดๆค่ะ
ภูมิใจสุดๆก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ปีนี้ก็คือครอบครัว
ค่ะ
ได้ขยายร้านอาหาร
ว้าว
ออกไปในต่างประเทศครับพี่ปอครับ
นั่นก็คือ
ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับแต่ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่เป็นชื่อว่าบะหมี่ไข่
บะหมี่ไข่
ไปเกาหลี
ไปเกาหลีโกอินเตอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมายถึงยังไงคะ
ก็คือร้านอาหารที่เป็นอยู่ที่กรุงเทพครับที่ประเทศไทย partner ที่เป็นคนเกาหลีเขาซื้อแฟรนไชส์เพื่อที่ไปเปิดที่เกาหลี
โอ้โหนี่จะเป็นนักธุรกิจใหญ่ไปทั่วโลกแล้ว
ครับ โอ้สาธุครับ
โอ้โหนั่นคือมุมภูมิใจสุดๆนะคะ
ภูมิใจสุดๆครับ
อ่ะไปต่อสุขใจสุดๆเลยค่ะ
สุขใจสุดๆ เป็นปีที่เรียกได้ว่าผมทำกิจกรรมกับครอบครัวทั้งปีตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะทำบุญไปเที่ยวก็คือมีเวลาให้กับครอบครัวเยอะมากครับปีนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โหเที่ยวแบบไหนคะนี่ที่เห็นบอกว่าบ้านนี้เขาเที่ยวไม่ธรรมดา
ฮะ ครับ
มุมอิ่มสุขเขาแบบโอ้โหอลังการมาก
ทำบุญ <laughs> สายบุญครับ
สายบุญนะคะ สายบุญแล้วก็เดินสายขึ้นเหนือล่องใต้เลยเช่น
ใช่ครับ เชียงใหม่ครับ
ค่ะ
แพร่
โอ้
อุดร
ค่ะ
บึงกาฬ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเดินทางกันแบบไหนยังไงคะ
ทุกรูปแบบครับพี่ปอครับ
โอ้โห
นั่งรถขึ้นเครื่อง
ค่ะ
ลงเรือ
ค่ะ
หรือยังดำน้ำยังไม่ได้ไป
โอ้ย ต้องมาปิดท้ายปลายปีนะคะ
ครับ
ก็เรียกว่าขึ้นเครื่องไปแล้วก็ไปเช่ารถที่จังหวัดนั้นๆแล้วขับรถต่อเขาเรียกว่าไปกันทั้งครอบครัวครอบครัวหรรษา
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ โอ้ที่สุดครับพี่ปอครับ
โอ้โห นั่นคือสุขใจสุดๆนะคะ
ใช่ครับผมเชื่อว่านะครับพี่ปอครับการได้ใช้เวลากับครอบครัวจริงๆแล้วยิ่งเราทำงานอายุผมมากขึ้น
ค่ะ
เวลาทำงานกับเวลา manage ให้กับครอบครัวมันค่อนข้างยากแต่พอมีเวลาแล้วเนี่ยผมก็อยากให้เวลานั้นเต็มที่กับครอบครัวเหมือนกันครับ
โอ้ยเขาเรียกว่าหล่อละมุนมากเลยนะคะอ่ะมุมท้าทายสุดๆบ้างค่ะ
โอ้ ท้าทายสุดๆเหรอครับในปีนี้นะครับผมว่าท้าทายหลายด้านดีกว่าพี่ปอครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการ360องศานิวโชว์เป็นครั้งแรกที่ผมทำพิธีกรเต็มตัวด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องเรียนครับปีนี้ผมได้รับทุนการศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับพี่ปอครับ
ว้าวคณะอะไรคะ
คณะนิเทศศาสตร์สื่อสารการตลาดครับ
โอ้โหแล้วมีอีกไหมคะท้าทาย
อีกท้าทายอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือผมได้รับเล่นบทละครที่ท้าทายกับตัวเองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายก็ยังเล่นอยู่เหมือนกันแล้วก็
ค่ะ อา
รับบทที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันเราไม่เคยรับบทแบบนี้มาก่อนเลย
ก็เรียกว่าเป็นความท้าทายที่ทำให้เรามีความสุขนะคะก็เป็นท้าทายสุดๆแห่งปีแล้วทั้งหมดทั้งมวลน้องไฮมองว่าคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไปตามเป้าหมายเราได้เนี่ยต้องยึดหลักอะไรเป็นที่ตั้งคะ
ใช่ ใช่ครับ ผมว่าง่ายๆเลยครับพี่ปอครับยึดหลักความตั้งใจของเราถ้าเราตั้งใจทำอะไรลงไปแล้วอะแล้วเราใส่เต็มที่ครับจุดหมายปลายทางไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ผมว่าเราภูมิใจกับตัวเองแล้วก็ผมว่ามันเป็นพลังบวกทำให้เราโฟกัสจุดๆนั้นจุดเดียว
ค่ะ นั่นก็คือภาพรวมของมุมอิ่มสุขของน้องไฮตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะคะ
ใช่ ครับพี่ปอ
แล้วเรื่องฮวงจุ้ยล่ะคะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่มาบ้านอิ่มสุขรอบที่แล้ว
อา ครับจริงๆฮวงจุ้ยเนี่ยปีเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเรียกไม่รู้ว่าเรียกว่าฮวงจุ้ยหรือเปล่าแต่ผมอะปลูกต้นไม้พี่ปอปีเนี้ย
ค่ะ
ปลูกต้นไม้แล้วเป็นต้นไม้มงคลเป็นไม้ใบผมรู้สึกว่ามันอาจจะแบบส่งผลดีให้กับชีวิตเราครอบครัวเราหรือที่บ้านเราก็ได้
อ๋อ อ๋อ อย่างแรกที่ได้คือความสุขทางใจ
ใช่ครับ
กำลังใจนั่นเองนะคะแล้ววันนี้จะถามอะไรอาจารย์คะ
ใช่ จริงหรือไม่ครับว่าต้นไม้มงคลเนี่ยจะทำให้เรารวยได้จริงไหม
โหเรียกว่าเป็นคำถามที่น่าจะถูกใจท่านผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องของไม้มงคลเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราค่ะแต่ต้องพักกันสักครู่อดใจรอกันก่อนนะคะช่วงหน้าอาจารย์พรหมยานรออยู่ในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องไฮ
ครับพี่ปอ ครับ
ถ้าจะให้น้องไฮเลือกตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากตัว
มันเลือกยากมากครับพี่ปอ
ทำไมล่ะคะคุณ
มันอยู่ในเส้นเลือดผมมันอยู่ในเส้นเลือดผมเลยครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ